ถ้ามิลลิปล่อยพักก่อนหลังจากโควิดอ่ะอาจจะไปคนละแบบเหมือนเราใส่สุดอะ
เขาได้ใจว่ะ
ตั้งแต่ได้ร่วมงานกับต่างประเทศผมรู้สึกว่าแบบเหมือนโดนทุบหัวปากเออจริงมันมีโอกาสนะทั้งที่เราพูดภาษาไทยอยู่อะเพลงเราก็เป็นภาษาไทยแต่ก็เลยรู้สึกว่าไม่ต้องโฟกัสแค่ที่นี่เราแล้วกัน
เราจะไม่ได้อยากย่ำอยู่กับที่หรือยึดกับความสำเร็จเดิมอยู่แล้ว เพราะว่าเราอยากไปให้ไกลที่สุด
เราไม่มี role model ให้ศิลปินเลยให้คุณต้องเหมือนคนนี้เราเชื่อในคุณคำที่เราเขียนตอน พี อาร์ คือคุณไม่จำเป็นต้องเหมือนใครเลยแต่แบบเราอยากได้คุณ
YUPP มันอาจจะไม่ได้เป็นค่ายฮิปฮอปเหมือนเดิมมันอาจจะกลายเป็นค่ายที่ blend แนวอะไรก็ได้เข้ามาด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วมันยังเป็น YUPP
วิธีการทำทำธุรกิจนี้นะตอนนี้นะทำยังไงก็ได้ให้ให้คอนเทนต์เราอะแม่งมาที่สุดแล้วมันจะมีลูกค้ากลับเข้ามาเองแต่เราก็ใช้ taste เราเป็นหลักเนี่ยแหละว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันได้ยังวะถ้าเราทำแล้วเรารู้สึกว่ามันใช่แล้วเรา enjoy เราว่าสุดท้ายแล้วตัว product มันจะบอกตรงนั้นเองธุรกิจมันก็จะตามมา